แดง
อืม
อ่ะพี่พีจ๋าวันนี้มา
แป๊บนึงนะพอไหมเนาะกล้องเนาะกล้องพอไหมเนาะไปนะไป
อะไรอ่ะ ไปเลยไม่ได้หรอร้อนอ่ะเออ
อ่ะพี่พี่วันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะของโคบ
ครับผม
รัชดารามาน้อย
โคครับผมรัชดาแล้วก็พระรามเก้านะครับผมเป็นโครงการใหม่ของทาง
อืม
SCAsset นะครับก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆนะครับผมคอนเซปต์ก็คือเอ่อ
อืม
Community of Possibility นะครับผมก็จะเป็นแบบที่ที่ทุกๆคนไม่ว่าจะแตกต่างหรือเหมือนกันมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเราจะสร้าง
ค่ะ อืม
community ที่ดีไปด้วยกัน
เออเหมือนน้องพี่เป็นคนรุ่นใหม่เออ
อืมอย่างในตัวโฆษณาเองก็มีเราเป็นแบบใน
ครับ
นี
หลายๆรูปแบ่ บ
หลายๆรูปแบบก็จะมีแบบวินหนึ่ง
ยังไง
อ่ะไม่มีด้วย
รักโลกหนึ่ง
ยัง
เอออะไร
อะไร
ไง
อีก
อย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนิ่งๆหนึ่งอ่าน
ไอ้อะไร
หนึ่งอ่า
หนังสือหนึ่ง
อีกเออเอา
เออ
เอ่อ
มาอีก
ก็แบบทุกๆเนี่ยทุกๆ character เนี่ยอยู่ที่โคบได้อ่
รวมๆแล้วมากกว่าหนึ่ง อ่า
เออแล้วทุก character คือพีพีไหมฮะ
า อะไรนะครับ
ทุกๆ character ที่ผ่านมา
เป็นตัวเรา
ไม่จริงนะพี่ขอปฏิเสธ
ไม่พี่ก่อน
เอ้ย
อ๋อ
ยังไม่เข้าข่าวเลย
ยังไม่เข้าข่าวเลย
ยังไม่เข้าข่าว
เออ
ก็พี่ว่าคนเรานะครับผมมีความเป็น
เออ
individual หรือหมายความว่ามีหลาย ๆ character ในหนึ่งในในตัวเองอยู่แล้วครับผมเพราะ
อืม เออ ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันแล้วแต่ด้วยว่าไลฟ์สไตล์เราชีวิตประจำวันเราเราไปเจออะไรมาบ้างเรารู้สึกอะไรบ้างเงี้ย
อืม
อืม
พี่ว่าทุกๆคนก็มีมุมมองแล้วก็มี perspective ในในตัวเองเนี่ยหลาย ๆ มุมมองอยู่แล้วครับผม
อืมอย่างพี่พีเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยเห็น
ส่วนตัวมีการ
ครับ
แบบของลูกค้าบอกว่าเลือกเรา
จะเก่าอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยเหรอยังสิเพิ่งมา
เฮ้ยใหม่ตานี้คือ New Generation เรา
ครับผม
เออ
ครับผม
อะไรวะ
เอ้ย
เราเรามีวิธีการเลือกเลือกเลือกคอนโดยังไงสมมติว่าเออเราต้องซื้อสักหนึ่ง
เออ สไตล์สไตล์
พี่ว่าต้องเลือกให้ matching กับไลฟ์สไตล์เราด้วยแหละครับ
อืม
อืม
ผมแล้วก็เลือกทำเลด้วยเรื่องของทำเลว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมุติแบบเราทำงานอยู่แถวนี้หรือว่าเราเลือกที่ที่มันติดรถไฟฟ้าหรือที่ที่มันมีความสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าสมมติไลฟ์สไตล์ชอบไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยก็ไปได้อ่ารถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
อืม
เอ็ม อาร์ ที อะไรต่างๆก็คือมีหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะแบบไหนที่
อืม สะดวก
COBE เนี่ยมีครบแน่นอนครับผมเพราะว่ามีแม้มีกระทั่งแบบแม้ห้องเวิร์กช็อป co-working space สระ
อ่า อืม
อืม
ว่ายน้ำคือจริงๆมีครบหมดทุกที่เลย
ฮะ
เออ
ซึ่งพี่พีก็คือเหมาหนึ่งฟลอร์เลยสำหรับโคบ
ก็ทางโคบเขาก็ยกให้เพียงละหนึ่งตึก
อ่าถามลูกค้ายัง
เฮ้ยขอขอขออยู่ห้องหนึ่ง
ถามลูกค้ายัง
ปล่อยเศร้าละ
ปล่อยเช่าเลยหนึ่งเออ
เออ ฝากเชิญชวนนิดนึงกับคนหลายๆเจนแล้วก็ความหลากหลายต่างๆในการใช้ชีวิตในยุคนี้ค่ะ
จ้ะ
ครับผมก็ยังไงฝากโครงการเอ่อโคบด้วยนะครับผมรัชดาพระรามเก้านะครับเป็นโครงการใหม่ของทาง SCAsset นะครับผมอยากให้ทุกคนลองมาดูกันจริงๆ
อืม
เรามาสัมผัสกันจริงๆว่าจริงๆแล้วโครงการนี้มัน matching กับทุกไลฟ์สไตล์แล้วก็ทุกๆ
อืม
gen จริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆที่นี่ครับโคบครับผม
อืม อ่าเริ่มละเริ่มละเขาข่าวละ
ครับอ่ะเข้าข่าวเลย
เขาข่าวแล้ว
อ่ะ
เออเขาข่าวละ
กับกับที่ก่อนหน้านี้เฮ้ยเฮ้ยแกล้ง
แกล้งลมดีกว่า
เอ้ยอะไรเอ
โลไม่เอาพี่เบียร์ท่ำ
ย งงละ
เออพี่เบียร์ทำอ่ะพี่พี่ก่อนก่อนหน้านี้ที่ส่งคุณแม่บีไปเป็นตัวแทนเนาะ
เอาเอาอัปเดตอัปเดตคดีความ ตัวแทนในการเป็นนักสู้เรื่องกฎหมาย
ตอนนี้เออมันเป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็จริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการครับผมก็จะนัดมีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม
อืม
เพื่อเข้ามาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันครับ
อืม
อืม
เรื่องไทม์ไลน์หรือว่าเรื่องข้อมูล detail อะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวรออัปเดตจากทางโซเชียลมีเดียของทางค่ายก็ได้ครับผมเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวเราต้องมีการนัดคุยกันก่อนครับ
อืม
คือคู่กรณีได้ได้มีโอกาสเจอบ้างไหมคะพี่หรือเขาติดต่อเรามายังไงบ้าง
คือจริงๆ ได้มีโอกาสติดต่อคุยกันกับทางกับทางตัวแทนของพีก็คือผู้
อืม
อืม
จัดการพีด้วยแล้วก็ทางทนายความของพีด้วยครับผมก็ได้มีการคุยลง
อืม อืม
detail กันแล้วก็นัดวันกันครับแล้วก็
อืม
อืม
สำหรับพีเองพียังไม่เคยเจอเจอเขาในในแบบว่าตัวต่อตัวเลย
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พี่ว่าขั้นตอนนี้ให้ให้เป็นทางตัวแทนของพีไปพูดคุยดีกว่าครับ
อืม อืม
จริงถ้าถามตอนเนี้ยใจเราเราสะดวกใจอยากจะเจอเขาไหม
อืม
จริงๆพี่ว่าพีพีอย่างที่พี่เคยบอกเลยครับพี่ไม่เคยโกรธเขาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เสียใจมากกว่า
อืม
อืม
สะดวกใจเจอไหมที่จริงพี่ว่าเราเราก็เจอกันได้ครับผมแล้วก็พูดคุยกันได้พี่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วก็อยากจะเข้าใจเหมือนกันสำหรับมุมมองของเขาเหมือนกันว่าเออทำไมทำไมแบบ
ทำแบบนี้
ถึงตัดสินใจทำแบบนี้หรือว่าอยากทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่ายังไงเราเรามาพูดคุยกันพี่พี่พี่พร้อมเสมอครับ
อืม อืมจริง
อืม
ๆ มันจะไปในขั้นตอนของการยอมความ เจรจาไกล่เกลี่ย หรือว่าไม่ยอมความคะน้องพี
ก็เนี่ยแหละครับผมก็เราจะเป็นขั้นตอนของประมาณไกล่เกลี่ยกันพูด
อืม
อืม
คุยกันมากกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงถ้ายอมไม่ยอมหรือว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็เดี๋ยวทางค่ายจะอัปเดตอีกที
อืมพี่จริงๆสิ่งที่แบบเราเราทนไม่ได้เลยกับกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลคือเรื่องอะไรการแบบลามปามไปถึงพ่อแม่หรืออะไร
อา
จริงๆก็หลาย ๆ มุมมองครับ คือสำหรับตัวพีเองพีพีโอเคพีรับได้ใน part ที่ว่าจะว่าพีจะคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะพีรู้อยู่แล้วว่ามันมี positive มันก็มี negative เนาะหมายความว่ามันมีสองด้านเสมออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันลามไปถึงคนรอบตัวเรามากกว่า คนที่เรารักเพื่อนๆหรือว่าทีมงานของเราที่เขาตั้งใจทำงานจริง
อืม อืม อืม
ๆเขาพีอยู่ข้างหน้า
อืม
ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่เหนื่อยพี่นู่นพี่นี่คนที่อยู่ข้างหลังก็เหนื่อยไม่แพ้กันนะครับหมายความว่า
อืม อืม
เขาต้องเป็นคนวางคอนเซปต์เขาต้องเป็นคนวางตารางงานวางคิวงานเขาก็ไปกับพีทุกๆงาน
อืม
อืม
คนตรงเนี้ยพีก็ไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเหมือนกันครับผม
อืมอืมฉันก็เลย
อืม
ประมาณเออสี่พันกว่าล้านไม่ใช
เฮ้ยแรงเกิ
่ ไม่ใช่
น
ไม่ใช่เรื่องค่าเสียหายยังไม่ได้คิดเลยครับผม
เออ ก็ไปตกลงในชั้นศาล
ใช่ก็เดี๋ยวไปตกลงกันครับเพราะว่าเรื่องเรื่องเงินมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นหลัก
อืม
อือๆ
ที่พี่อยากจะได้เอามาอะไรจากเขาอยู่แล้วครับผมเหมือนที่พี่เคยบอกว่าถึงพี่จะได้มาพี่ก็จะนำเงินตรงเนี้ยไปบริจาคไปช่วย
อืม
อืม
เหลือสังคมดีกว่าครับ
อืมอืมจริงสิ่งที่พี่อยากจะได้กับเขาเลยคืออะไรคำขอโทษหรือ
พี่ว่าการเปลี่ยนแปลงมากกว่าครับผมพี่
อืม
อืม
ว่าคำขอโทษขอโทษไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการปรับพฤติกรรมของตัว
อืม
อืม
เองสิ่งเนี้ยไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรขึ้นเลยพี่ว่ามันคือตรงนี้มากกว่าพี่รู้สึกว่าเขาทำร้ายพี่ได้เขามีสิทธิ์ที่จะทำร้ายคนอื่นเหมือนกัน
อืม
อืม
พี่พี่ห่วงตรงนี้มากกว่าครับผมอยากให้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนอื่นๆ รอบตัวเขาเปลี่ยน
อืม
อืม
ทัศนคติที่มีต่อพี่ด้วยต่อทีมงานของพี่ด้วยอย่างเงี้ย
อืม
อืมถือเป็นเหมือนการเชือดไก่ให้ลิงดูไหม?
ครับผม ไม่ไม่ได้เชื่ออะไรเล
เออ
ย
ซอฟต์ ๆ เองเนาะ
เบาๆใสๆ
เออเออ
เออ
ครับผม
นัดนัดครั้งหน้าเมื่อไหร่คะ
ยังยังไทำลายยังไม่ยังไม่แน่ใจเลยครับประมาณอีกสองเดือนครับผม
มียัง อืมแต่แต่ระหว่างนั้นก็คือต้องต้องรอไกล่เกลี่ยกันก่อนก่อนที่
อืม
ใช่ครับผม
จะไปเจออืม
อืม ก่อนหน้านี้อืม
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องล่าสุดมีการโพสต์ขึ้นมาว่ามี
คนไปแอบอ้าง
มีคนเอาเราไปขายงานเออ
ครับผม
บอกว่าเป็นสิทธิ์
อันนี้ยังไงฮะ
อืม
ขาด ขายงานให้เราเป็นสิทธิ์ขาด
ครับ ก็ก็จะมีเอ่อแฟนๆเนี่ยแหละครับผมที่เขาเป็นห่วงแล้วก็มีพี่ๆบางคนด้วยที่ที่เป็นทีมเราอะไรเงี้ยก็จะพยายามส่องโซเชียลอยู่ตลอดก็ไม่เจอมาว่ามีบางบริษัทแอบอ้างว่าเหมือนเป็นมีสิทธิ์ผูกขาดในตัวศิลปินพีพีด้วยในตัวศิลปินบิลกินด้วยในในการรับงานอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม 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 อืม
อยากจะบอกว่าข้อมูลตรงเนี้ยไม่เป็นความจริงเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อคนไทยแปลว่าอิสระ
อืม อา
เออแล้วพีพีแปลว่า
พีพีแปลว่าอิสระ
ไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
เฮอเลิศเกิน
ไม่ยอมแน่นอน
เออ <chuckles>
เออ
เกือบจะจริงจังเดี๋ยวก็อะไร
จะ
จะ
ก็ไม่รู้
ไม่ได้อะไรสักอย่างวันนี้
จริงใจจะเล่นจะอะไร
เออสวิงหมดละ
เออจะไม่ได้อะไรสัก
จะได้
เออ
อย่างเออ
ครับ ก็ก็
งงไปหมดแล้วตอนนี้ตามอารมณ์ไม่ถูก
งงอ่ะ
พอพี่พีแบบว่าอิสระ
เออ
ก็ไม่เป็นความจริงนะครับ
อยู่แล้ว
เออ
ผมไม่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 ได้มีสิทธิ์ผูกขาดอะไรทางตัว
เออ อืม
เออ
พี่เองทางทีมงานเองก็จะเป็นคนรับงานโดยตรงนะครับผมผ่าน
อืม
อืมอืม
อีเมลใน bio ไอ จี ได้เลย
เออ
เออจริงๆของพีพีคือโดนเยอะมากเลยเนาะตั้งแต่แบบอิสระมาหลายอย่าง
หลากหลายรูปแบบมากครับผม
เออ
ถือเป็นวิบากไหมสำหรับเรา
พี่ว่า ไม่ไม่ได้มองว่ามันเป็นวิบากหรือว่าเป็นอะไรนะครับ <laughs> เป็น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 ปัญหามากกว่าที่เราต้องแก้สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่มันเข้ามาเมื่อเราแก้ไขมาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้กับมันด้วยแล้วก็นำสิ่งตรงนี้มาปรับใช้ด้วยกับการทำงานหน้าๆของพีด้วยครับ
เออ อืม เออมี culture shock บ้างไหมคะพอเจอแบบเนี้ยเยอะๆเข้าๆ
อืม
ก็งงๆอยู่ช่วงนึงก็แบบเอ้ยเหมือนเหมือนบางวันอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแบบ
มาแบบ เออ อืมอืม
ไปทำงานปกติเราก็พูดคุยปกติปัญหามีเข้ามาทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคมัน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 เป็นสิ่งที่
เออ อืม
challenge แหละมันคือความท้าทายมากกว่าครับผมที่ที่เราแบบ
อืม
เราต้องผ่านมันไปให้ได้ราย
เออ
อ่ะ
วัน
อ่า
เอออ่ะจริงๆพูดถึงบริษัทที่เขาเอาเราไปแอบอ้างเราเราได้เห็นชื่อบริษัทไหมเรารู้ไหมว่าเออตัว
ค่ะ
อ๋อ
ตนเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
detail อะไรต่างๆเหล่านี้ยังยังไม่ยังไม่แน่ใจเลยครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีเป็นแฟนๆที่ส่งมาด้วยหรือเป็นคนที่แอบอ้างผ่านข้อความตัวอักษรอย่างนี้มาด้วยครับผมมันก็ก็เลยไม่ได้มีเป็นแบบว่าเป็น
อืม อืม อืม
บริษัทเป๊ะๆว่าบริษัทนี้พูดว่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อืม
ถ้ายังไม่หยุด
บางทีเป็นข่าวลือด้วยเฉย
ถ้ายังไม่หยุดยังไงเจอกันที่ศาลอีกแบบนี้ไหมคะ
อ๋อ ยังไง
ครับผมก็เดี๋ยวทางบริษัทก็จะ take action เอ่อทางทาง
อ่า
เออ
กฎหมายครับ
ส่งตัวแทน
ส่งตัวแทนอี
เออส่งตัวแทน
คุณ
กรอบ
อีกรอบ
บีคุณบีคุณบีนิชาสุดด
อืมอัยการของเรา
ครับผม
ำเออ
เออ
<laughs>
อ่ะจริงๆพี่อยากฝากบอกอะไรถึงลูกค้าหรือคนที่เขาเข้าใจผิดหรือสารอะไรที่มันออกมาแบบบิดเบือนตลอดเกี่ยวกับตัวเราไหมคะ
ก็พี่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนมาติดตามทางช่องทางของ Official ของทาง พี พี กฤษฏ์ Entertainment มากกว่าครับผม
อืม อืม
Billkin Entertainment ด้วยครับก็ข้อความตรงนี้จะเป็นข้อความที่ที่เป็น
อืม
Official จริงๆจะไม่มีการเติมหรือว่าอะไรต่างๆเลยครับผมแล้วก็ข่าวลืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยว่าเราจะไปรับงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกไม่มั่นใจก็สามารถโทรมาได้ครับผมโทรมา
อืม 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 อืม
ผู้จัดการพี่ก็ได้นะครับติดต่อมาทางอีเมลก็ได้
อ่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้
ขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้ที่ลิงก์
อืมเออ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
นี้
เออ
ศูนย์ศูนย์ขอบคุณค่
คร
เออก็ยังัเป็นห่ว
บ
ะ
งเป็นใยเนาะ
ครับ
เออ
นอกจากตัวบริษัทเราเองแล้วห่วงใยของคุณบิวกิ้นเขาด้วย
อ่ะจบ
ก็มันโดนกันทั้งคู่แหละครับผมบิวกิ้นก็โดนด้วยว่าแบบเออเหมือนมารับรับว่าบางทีมันเป็นงานคู่ไงครับก็แบบว่าเอ้ยเป็นตัวแทนของทั้งคู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ อ่า อืม
มักจะโดนอะไรไปด้วยกันถูกกรรมมาแล้ว
ครับ
อืม
ก็เราเราอยู่ใกล้กันมั้งเออมันก็เลยแบบโดนอะไรใกล้ๆกันอะไร
เออ เอ
เออ
อย่างเงี้ย
อ
ยามสุขก็อยู่ยามทุกข์ก็เคียงข้าง
เออ
ยามสุขก็อยู่ทุกข์ก็ถ้าทุกข์มากก็เดี๋ยวออกมานิดหน่อย
เออ
<laughs> ทิ้งเขาเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยกลับเข้าไป
แต่คอยให้กำลังใจ
ทิ้งเขาเลยเหรอ
บางทีเขาอาจจะแบบต้องการอยู่คนเดียว
เขา
อ๋
ไงเออแต่เราอยู่
เออ
อ
ข้างๆเสมอ
เออแต่ทุกข์และสุขสัญญาว่าจะอยู่ด้วย
อ่า
อยู่ด้วยกันครับผม
กัน
เออ
อุ้ยหวานสุดๆโอเค
หวานเจี๊ยบค่ะ
โอเคหวานเจี๊ยบครับ
แล้วสำหรับ
หวานเจี๊ยบมาหรือเปล่า
งาน โอเค
ไม่มาไม่มา
อ๋อหวานเจี๊ยบไม่มา
โอเคสำหรับงาน Music Fest ที่จีนนะคะอันนี้เรามีมีการเตรียมตัวเป็นพิเศษอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับผมก็ที่จริงอยู่ในช่วงการซ้อมแล้วก็ทำโชว์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับก็
อืม
อีกสองวันนี้ก็จะบินแล้วครับผมก็จะเป็นโชว์ใหม่ๆที่
อืม
ที่ตั้งใจทำให้มัน matching กับเทศกาลตรงนั้นด้วยครับ
อืม อันนี้เป็นตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าเวทีใหญ่
ก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นทุกครั้งแหละครับที่ที่ได้ไปขึ้นเวที ไม่ว่าจะแบบเวทีเล็กเวทีใหญ่อะไรเงี้ยเวทีใหญ่อาจจะตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าคนเยอะกว่าอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็พยายามจะจะเตรียมพร้อมเตรียมตัวทุกอย่างให้เต็มที่ครับผม
เออภาษาล่ะพี่พี
ส่วนตัวเราก็ร้องได้อยู่แล้วเนอะเพลงที่เป็นแบบ
อะไรนะครับ
ภาษาที่เราจะไปที่นู่นเพราะว่า
แปลงภาษา
ก่อนอันนี้คือซีรีส์เรามันก็มีเวอร์ชันภาษาที่เป็นเพลงอะไรต่างๆเนอะที่นู่นเขาก็ฟังกันอะไรเงี้ยเออจะมีการไปติดต่อสื่อสารอะไรยังไงบ้างไหมคะกับแฟน
ครับ ครับ ก็ก็จะพยายามเรียนไปครับผม ก็พูดพูดพอได้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่าง
ๆอ่
เฮ้ย
เงี้ย
า
อีกสองวัน
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรียน
เออ <laughs>
อีกสองเออ
เรามีการเรียนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนิด
อ่
เออเบื้องต้นเบื้อง
นึง
า
เบื้องต้นเบื้องต้นครับผมก็
ต้น เออ
อาจจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางนะครับเป็นในการสื่อสารด้วย แล้วก็ถ้ามีคำเอ่อภาษาจีนอะไรที่เราพูดได้เราก็จะพยายามพูดครับผมแล้วก็อย่างเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูเป็นเซอร์ไพรส์ละกันครับ
อืม อืม เออ อ๋อแต่มีเวอร์ชันภาษาจีน
I don't know
โอ้
โอ้
ยปวดหัวแล้วปวดหัวน้องปวดหัวแล้ว
ย โอ้ปวดหัวอีกแล้ว
น้องปวดหัวแล้ว
ปวดหัวแล้วปวดท้องดีกว่า
อ๋อปวดหัวแล้วน้องปวดท้องแล้ว
เอาปวดท้องก่อนแล้วโอ้ยเดี๋ยววูบเดี๋ยววูบเอออ่ะทักทายหน่อยไหมจะมีอะไรสักนิดหนึ่งไหมให้แฟนๆชาวจีน
เออโอเคมา เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจอกันละกันครับผม
เป็นน้ำจิ้ม
เออ
อยากอยากเจอทุกคนอยู่แล้วก็จริงๆเอ่อไม่ว่าจะเป็นงานงานไหน
อืม
อืม
งานไหนๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยตัวเราเองเราก็เราอยากจะไปเจอแฟนๆทุกๆที่อยู่แล้วครับผมถือว่าเป็น
อืม
เขารอเรามาสองปีสามปีบางคนรอเรามาตั้งแต่ซีรีส์อะไรเงี้ยเราได้มีโอกาสไปเรารู้สึกว่าเออเราเราดีใจมากๆที่จะได้ไปขอบคุณทุกๆคนตรงหน้าตรงนั้นจริงๆครับ
เออ เออเออ อืม
เราสามารถบอกเขาได้ไหมว่าเดี๋ยวเจอกันนะเป็นภาษาจีนเงี้ย
เออเป็นภาษาจีน เออ
I don't know มะ I don't know เลยเหรอ
ยากจัง I don't ปวดท้อง
ปวดท้องแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
ตายละ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับผม
อ่าโรงพยาบาลต้องเข้า
เออโอเค